นี่
การดูว่าเขามาดิ
ลอมไปได้หน่อยไป
มันรู้ว่าเรามา กล้องมาไปจิบเลย
นี่ครับเราก็จะมากินตำป่านะครับ
หมาคันบ่น่ะ
ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อาจจะโดนใครนะครับ
เดินไปก็ดูบ่ถือไอ้
มันจะถือกูเหรอ
คุณสละ โอ้โห
เอาแล้วนั่นล่ะ
คุณสละ โอ้โห
เอาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก็บมันตกเนี้ย
เอวมาเอว
ตัวนี้ใหญ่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 
ใช่ครับ
เดี๋ยวตัวนี้ใหญ่
โอ้โหมาแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยว ทางหางทางหางทางหาง เฮ้ย ไป นกไม่ออม
โอ้โหอย่างสวยครับ
เอ้ย ได้คลิปไหม
ในคลิปแล้วครับ
ไอ้โซ่เต็มมือเต็มมือเต็มมือ เอ้ยหันกล้องหันกล้องหันกล้องพี่หันกล้องพี่เต็มมือเต็มมือเอ้ยเอ้ย
มาแล้ว
บอกแล้วมันต้องฟาดได้เลย
เควิน
ตัวเมียไอ้โคตรนักเลย
โอ้โหใช้โซ่
ไปไป
บอกโมบายย่านครับ คุณโมบายย่านครับ
อู้ตัวยังไง
กลัวปลาครับ
วันไอ้วัดน่ะ
โอ้โห
ตอนไอ้อันอ่ะเอาเก็บตัวเมีย
แม่
มันกับบังนอน ด้านเดินมาคันคุณ
อย่างเงี้ยเลยเควิน
เควินใจครับ ตัวแม่ไหมครับ ตัวแม่ครับ โอ้ กว่าจะตกได้
ภาพนิ่ง
โอ้ไซส์สี่
โอ้โหอย่างสวยครับ อุ้ย กูครับ มันหลุดครับ
มันหลุดมันหลุด
ผมกลัวปลาครับ โอ้โหอย่างสวยครับดูครับ เอาขึ้นมาแล้วครับโอ้โหไซส์อย่างสวย
ไซส์
ว้าวสวยมากครับ
ไซส์สี่ไซส์สี่ ให้ภาพนิ่งไปนี่
ปิดบ่อย
เอาไหมวัดเร็วสับอีกสับอีกสับสับกว่านั้นสับเร็วสับเออสับโอ้ย
นี่
ว่าต้องสับกว่านั้น เดี๋ยวเรากัดเองละ
เดี๋ยวไม่ยังนี่วะ
ล้างคล้ายเบื้องไงล่ะ
ตื่นมาดิไอ้
สับเบาไว้ต้องตบตบตบเลย <laughs> ก็ตึงๆอ่ะ
ดีอยู่ดีอยู่
<laughs> ฮัลโหลเดี๋ยวอยู่ตลาดบ่ บ่ได้ปลาวะมึงซื้อปลาไว้ไหนเนี่ย เอาตัวจาก2 โลเด้อ กำลังถ่ายรูปงามเดี๋ยวกูจะอัพรูปเก่าลงมื้ออื่น เออปลาโดเด้อปลาโด ตัวดำๆเรียกว่าตัวดำๆแน่ช่วงนี้ปลามันออก เออแค่นี้ละ